สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลสรุปหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself หรือทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ ผลงานของดร.โจ ดิสเพนซ่าสำหรับหนังสือเล่มนี้ตอนที่อัดเสียงเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 38 เรื่องการแสดงออกและความแจ่มชัด ใช้ชีวิตด้วยความเป็นจริงใหม่ของคุณ การแสดงออกซึ่งความเปลี่ยนแปลงเป็นการจดจำระเบียบภายในซึ่งมีความยิ่งใหญ่กว่าสัญญาณจากสภาพแวดล้อมใดๆทั้งมวล มันช่วยรักษาระดับพลังงานของคุณให้มีสติอยู่ในความเป็นจริงใหม่ เป็นอิสระจากร่างกาย เป็นอิสระจากสภาพแวดล้อม และไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา คุณจะเป็นอย่างไรเมื่อกลับมาใช้ชีวิตประจำวัน คุณต้องคอยตักเตือนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่กับครอบครัว กับที่ทำงาน กับลูกๆของคุณในมื้อเที่ยงพรุ่งนี้ว่า คุณจะยังคงรักษาสภาวะที่ถูกปรับไว้แล้วนี้ได้อยู่อีกหรือไม่ หากคุณสามารถใช้ชีวิตด้วยพลังงานแบบเดียวกับตอนที่คุณได้สร้างมันขึ้นมา บางสิ่งที่แตกต่างจะปรากฏขึ้นในโลกของคุณ นั่นคือกฎ เมื่อพฤติกรรมภายนอกตรงกับความตั้งใจภายใน เมื่อการกระทำเท่าเทียมกับความคิดของคุณ เมื่อคุณเป็นคนอื่น ตัวคุณจะนำหน้ากาลเวลาทั้งมวล สภาพแวดล้อมจะไม่ได้ควบคุมวิธีการคิด และวิธีที่คุณรู้สึกอีกต่อไป แต่เป็นวิธีการคิด และวิธีที่รู้สึกที่เป็นตัวควบคุมสภาพแวดล้อมของคุณเอง มันเป็นความยิ่งใหญ่และมันจะอยู่ในตัวคุณเสมอ เมื่อวิธีที่คุณแสดงออกคือตัวตนที่กลายเป็นคุณคนใหม่แล้ว นั่นคือตอนที่คุณได้เป็นอิสระจากการตกเป็นทาสของอดีต และเมื่อพลังงานทั้งหมดนั้นได้รับการปลดปล่อยออกมา ผลข้างเคียงของอิสรภาพนั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าความสุขนั่นเอง ต่อไปเรื่อง การแสดงออกใช้ชีวิตเป็นคุณคนใหม่ เมื่อสภาวะเคมีของระบบประสาทภายในของคุณเป็นระเบียบและสอดคล้องกัน จนไม่มีสิ่งกระตุ้นใดที่ไม่สอดคล้องจากโลกภายนอก ที่สามารถไปขัดขวางสิ่งที่คุณเป็นได้ จิตใจและร่างกายของคุณก็จะทำงานแบบสอดประสานกัน ตอนนี้คุณได้เป็นตัวตนใหม่ และโดยการจดจำสภาวะของการเป็นในแบบใหม่ บุคลิกภาพใหม่ โลกภายนอกและความเป็นจริงส่วนบุคคลภายนอกของคุณ ก็จะเริ่มสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงภายในที่เกิดขึ้น เมื่อการแสดงออกภายนอกเทียบเท่ากับตัวตนภายในของคุณ นั่นคือคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ชะตากรรมใหม่ ว่าแต่แล้วคุณจะสามารถรักษาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ เพื่อที่ร่างกายของคุณจะไม่กลับไปสู่จิตใจแบบเดิมได้อีกหรือไม่ เนื่องจากอารมณ์ได้ถูกเก็บไว้ในระบบหน่วยความจำของจิตใต้สำนึก จึงเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องรักษาร่างกายให้สอดคล้องกับจิตใจดวงใหม่อย่างมีสติ เพื่อไม่ให้สิ่งใดในสภาพแวดล้อมที่จะไปฉุดรั้งอารมณ์จนหวนกลับไปสู่ความเป็นจริงแบบเก่าได้ คุณต้องจดจำตัวตนใหม่ของคุณและยืนกรานที่จะเป็นแบบนั้น เพื่อว่าไม่มีอะไรในความเป็นจริงปัจจุบันที่จะพาคุณให้ออกไปจากสิ่งเหล่านั้นได้ จำไว้ว่าเมื่อลุกจากการทำสมาธิในกรณีที่ทำอย่างถูกวิธี คุณจะสามารถก้าวข้ามจากแค่การคิดไปสู่การเป็นได้ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะการเป็นแบบนั้น คุณจะมีแนวโน้มที่จะลงมือทำและมีความคิดที่ทัดเทียมกับสิ่งที่คุณเป็นมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องของการแสดงออกคือการเป็นตลอดทั้งวัน กล่าวโดยย่อการแสดงออกคือการใช้ชีวิตราวกับว่าคำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบรับเรียบร้อยแล้ว เป็นการชื่นชมยินดีในชีวิตใหม่ของคุณด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้นในระดับใหม่ เป็นการตักเตือนตัวเองว่าตัวคุณจะต้องอยู่ในสภาพของจิตใจและร่างกายในแบบเดียวกับที่คุณเคยเป็นในตอนที่ได้สร้างอุดมคติใหม่ขึ้นมา คุณไม่สามารถที่จะสร้างบุคลิกภาพใหม่ในการทำสมาธิแค่เพียงอย่างเดียว แต่แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนตัวตนเก่าในชีวิตประจำวัน เปรียบเทียบเหมือนกับการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพในตอนเช้า แล้วกลับใช้เวลาที่เหลือตลอดทั้งวันไปกับอาหารขยะนั่นเอง เพื่อให้ประสบการณ์ในความเป็นจริงใหม่เกิดขึ้นกับคุณ คุณต้องจับคู่พฤติกรรมให้ตรงกับเป้าหมาย รวมทั้งปรับความคิดและการกระทำของคุณให้สอดคล้องกันด้วย คุณต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำให้สภาวะความเป็นจริงใหม่ของคุณบังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณได้แสดงออกทางกายภาพแล้ว เท่ากับคุณได้นำสิ่งที่ฝึกฝนภายในจิตใจมาใช้ โดยให้ร่างกายมีส่วนร่วม และทำในสิ่งที่จิตใจได้เรียนรู้ ดังนั้นเพื่อให้คุณได้มองเห็นสัญญาณต่างๆที่เปิดเผยสู่ชีวิต คุณจะต้องใช้ชีวิตและอยู่ในพลังงานเดียวกับที่คุณได้สร้างมันขึ้นมานั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ หากคุณต้องการให้จักรวาลเริ่มพูดคุยกับคุณในแบบใหม่ พลังงานและจิตใจที่แสดงออกในชีวิต จะต้องเป็นเหมือนพลังงานและจิตใจในการทำสมาธิตามอุดมคติใหม่นั้นๆ นี่คือตอนที่คุณได้เชื่อมโยง หรือเข้าไปพัวพันกับพลังงานที่คุณสร้างขึ้น ในมิติที่อยู่เหนือที่ว่างและกาลเวลา นี่คือวิธีที่คุณจะดึงดูดเหตุการณ์ใหม่เข้ามาสู่ชีวิตตนเอง เมื่อทั้งสองด้านของตัวตนได้สอดคล้องกัน คุณที่อาศัยอยู่ในชีวิตปัจจุบัน ก็กลายเป็นตัวตนเดียวกับที่คุณสร้างขึ้นระหว่างการทำสมาธิ คุณคือตัวตนในอนาคตที่ดำรงอยู่ในสนามควอนตัม และเมื่อตัวตนใหม่ที่คุณสร้างขึ้นในการทำสมาธินั้น มีลายเซ็นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดียวกับอนาคตที่คุณเป็นในชีวิต คุณก็หลอมรวมกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโชคชะตาใหม่นั้น เมื่อกายภาพของคุณเป็นหนึ่งเดียวกับอนาคตในห้วงเวลาปัจจุบันที่ใฝ่ฝันไว้ คุณจะได้สัมผัสกับความสมบูรณ์แบบของความเป็นจริงใหม่ ก็จะมีการตอบรับจากพลังงานที่สูงส่งกว่า กลับคืนมาที่คุณนั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่อง รอคอยผลสะท้อนกลับ ผลสะท้อนกลับที่คุณได้รับในชีวิต เป็นผลมาจากการจับคู่ระหว่างสภาวะการเป็น เข้ากับพลังงานของกระบวนการสร้างสรรค์ของคุณ ไปสู่สภาวะการเป็น ที่ตรงกับพลังงานของการแสดงออกของคุณ มันคือการเป็นที่คุณได้สร้างขึ้นในโลกเพื่อการแสดงออกแบบนี้โดยเฉพาะ คุณต้องสามารถใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นของความเป็นจริงทางกายภาพในปัจจุบันได้เลย ดังนั้นหากคุณรักษาสภาวะของจิตใจและร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดทั้งวันแล้ว สิ่งที่แตกต่างออกไปก็ควรจะปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วผลสะท้อนกลับประเภทใดที่คุณจะเริ่มได้เห็นกันล่ะ จงตั้งตารอดูความประจวบเหมาะ โอกาส ความบังเอิญ ความลื่นไหล การเปลี่ยนแปลงที่ง่ายดาย สุขภาพที่ดีขึ้น ข้อมูลเชิงลึก การเปิดเผย ประสบการณ์ลึกลับ และความสัมพันธ์ใหม่ๆ และอื่นๆ อีกมากมาย ผลสะท้อนกลับใหม่ๆ จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ต่อไปได้ เมื่อผลสะท้อนกลับจากภายนอก โดยเป็นผลมาจากความพยายามภายในของคุณ ได้เกิดขึ้นมาแล้ว คุณจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่คุณทำภายใน เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่เป็นช่วงเวลาของความแปลกใหม่ในตัวมันเอง โดยพื้นฐานแล้วมันแสดงหลักฐานว่า ขณะนี้คุณกำลังดำเนินชีวิตไปตามกฎควอนตัม คุณจะประหลาดใจในผลที่สะท้อนกลับที่ประสบนั้น เป็นผลโดยตรงมาจากการทำงานภายในของจิตใจและอารมณ์ เมื่อคุณได้เชื่อมโยงสิ่งที่คุณกระทำในโลก พร้อมกับมีการแสดงออกที่ชัดเจน คุณจะให้ความสนใจ และจดจำสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้ เพื่อสร้างผลกระทบนั้น และคุณจะทำมันซ้ำอีกครั้ง และเมื่อคุณสามารถเชื่อมโยงโลกภายในของคุณ เข้ากับผลกระทบในโลกภายนอกได้ ตอนนี้คุณกำลังก่อเกิดผลกระทบ แทนที่จะดำเนินชีวิตตามหลักของเหตุและผล คุณกำลังสร้างความเป็นจริงของตัวเอง ต่อไปนี้เป็นคำถามเพื่อการตรวจสอบ ข้อที่ 1 คุณสามารถเป็นคนเดิมในสภาพแวดล้อมภายนอก กับสิ่งที่คุณเป็นในสภาพแวดล้อมภายใน ขณะที่คุณกำลังนั่งสมาธิได้หรือไม่ ข้อ 2 คุณสามารถเป็นได้มากกว่าสภาพแวดล้อมปัจจุบันของคุณ ซึ่งเชื่อมโยงกับบุคลิกภาพ ความทรงจำ และการเชื่อมโยงในอดีตของคุณได้หรือไม่ ข้อที่ 3 คุณสามารถหยุดปฏิกิริยาตอบโต้ที่เกิดขึ้นเป็นประจำต่อสถานการณ์เดียวกันได้หรือไม่ ข้อที่ 4 คุณสามารถสร้างเงื่อนไขให้ร่างกายและจิตใจให้นำหน้าความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าแล้วได้หรือยัง นี่คือเหตุผลที่เรานั่งสมาธิ มันคือการเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนอื่นในชีวิตของตัวเอง เป็นการแสดงออกซึ่งตัวตนใหม่ที่สอดคล้องกับสมการชีวิตของคุณ เตือนตัวเองด้วยคำถามข้างต้นระหว่างวัน แล้วคุณจะสามารถรักษาระดับพลังงานของคุณคนใหม่เอาไว้ได้ ที่จุดนี้เอง คุณจำต้องกระตุ้นเตือนให้ตัวเองมีสติในช่วงเวลาต่างๆระหว่างที่ตื่นนอนเช่นกัน คุณสามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยการจดบันทึกเล็กๆน้อยๆลงบนผืนผ้าใบแห่งชีวิตของคุณ ตัวอย่างเช่น ฉันอยากจะขอบคุณอะไรในด้านต่างๆของชีวิตระหว่างที่กำลังอาบน้ำในตอนเช้า ฉันต้องคงอยู่ในเส้นทางระหว่างขับรถไปทำงาน ดังนั้นฉันจะมีความสุขตลอดการเดินทางของฉัน ฉันจะเป็นอุดมคติใหม่นี้ได้อย่างไร เมื่อไปพบกับเจ้านาย ฉันขอเตือนตัวเองให้ใช้เวลามื้อเที่ยงสักครู่ และจดจำไว้ว่าฉันอยากเป็นใคร เมื่อฉันพบลูกๆในค่ำคืนนี้ ฉันจะได้รับการยกระดับความรู้สึกและมีพลังมากมาย และเราจะเชื่อมต่อกันอย่างแท้จริง ฉันอยากจะใช้เวลาสักครู่ในขณะที่เตรียมตัวเข้านอน และเตือนตัวเองว่าฉันเป็นใคร และต่อไปเป็นคำถามเมื่อสิ้นสุดวัน คำถามเหล่านี้เป็นวิธีการง่ายๆในการตรวจสอบการแสดงตัวตนใหม่ของคุณเมื่อหมดวันแล้ว ได้แก่ วันนี้ฉันเป็นอย่างไรบ้าง ฉันหลุดจากความดีงามตอนไหนด้วยเหตุใด ฉันโต้ตอบกับใครและที่ไหน ฉันไร้สติเมื่อไร ฉันจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปที่มันเกิดขึ้น ก่อนที่คุณจะเข้านอน อาจเป็นความคิดที่ดีที่จะพิจารณาว่าคุณได้สูญเสียตัวตนในอุดมคติใหม่ไปตอนไหนบ้างระหว่างวัน เมื่อคุณสามารถเห็นจุดที่ชัดเจนในชีวิตที่กระตุ้นให้คุณหลงลืมไปแล้ว ให้กลับมาถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ ดังต่อไปนี้ หากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้ง ฉันจะทำให้แตกต่างออกไปได้อย่างไร และความรู้หรือความเข้าใจเชิงปรัชญาชิ้นใดที่ฉันสามารถนำไปใช้กับสถานการณ์นี้ได้ ถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคุณได้คำตอบที่ชัดเจนและไตร่ตรองอย่างดีแล้ว คุณจะฝึกฝนจิตใจกับองค์ประกอบใหม่ ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณเอง คุณจะติดตั้งโครงข่ายระบบประสาทใหม่ เข้าสู่สมอง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมในอนาคต การกระทำเล็กๆน้อยๆนี้จะช่วยคุณในการอัปเกรดและปรับปรุงโมเดลใหม่ และปรับปรุงตัวคุณเองด้วย จากนั้นคุณจะสามารถเพิ่มมันลงไปในการทำสมาธิตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ ต่อไปเป็นเรื่องของความแจ่มชัดจากภายในสู่ภายนอก เมื่อคุณมีความแจ่มชัด ลักษณะที่คุณแสดงออกก็คือตัวตนที่คุณเป็น และความคิดกับความรู้สึกภายใน จะสะท้อนให้เห็นในสภาพแวดล้อมภายนอกของคุณ เมื่อบรรลุสภาวะนี้แล้ว ชีวิตและจิตใจของคุณจะสอดคล้องต่อกัน มันเป็นความสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย ระหว่างตัวตนกับการสร้างสรรค์ภายนอกทั้งหมดของคุณ ซึ่งหมายความว่า ชีวิตของคุณจะสะท้อนจิตใจในทุกๆด้านออกมา คุณคือชีวิต และชีวิตก็คือภาพสะท้อนของคุณ ตามที่ฟิสิกส์ควอนตัมแนะนำ หากสภาพแวดล้อมเป็นส่วนขยายของจิตใจ นี่คือเวลาที่ชีวิตของคุณได้จัดระเบียบตัวเองใหม่ เพื่อสะท้อนจิตใจใหม่ของคุณแล้ว ความแจ่มชัดคือสภาวะของการเสริมอำนาจที่แท้จริง ที่ซึ่งคุณได้ตระหนักถึงการทำให้ความฝันในการเปลี่ยนแปลงของตัวเองกลายเป็นจริงขึ้นมา คุณได้รับองค์ความรู้จากประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า สภาพแวดล้อมของความเป็นจริงในอดีตของคุณ สัญญาณที่ชัดเจนของความแจ่มชัด คือคุณไม่มีความคิดเชิงวิเคราะห์หรือวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปแล้ว คุณคงไม่อยากคิดแบบนั้น เพราะมันจะพาคุณออกไปจากสภาวะปัจจุบันของคุณ เนื่องจากผลข้างเคียงของความแจ่มชัดคือความสุข พลังงานที่มากขึ้น และเสรีภาพในการแสดงออกที่แท้จริง ความคิดใดๆที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนอัตตาจะลดความรู้สึกภายในของตัวคุณเองลง เอาละครับ จบ EP ที่ 38 แล้วนะครับ EP ต่อไป EP ที่ 39 จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself กลับมาติดตามกันได้ในครั้งถัดไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ